สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มี SBC มาใหม่นี่โคตรแจ่มมากๆเลยนะครับก็คือ Max 87 FUT Hero Upgrade อ่ะเป็นซองการันตีเหมือนตอนทำไอคอนเลยนะ วันนี้ผมจะมาเปิดเลยนะครับ 3 แพ็คนะ แล้วก็มีแพ็ค Amazon Prime Gaming ด้วยนะครับ อีก 5 แพ็คจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แพ็ค Max 86 Hero Upgrade นะเป็นการันตีเลยนะครับ ว่าเราทำเปิดขึ้นมา ยังไงก็ได้การ์ดฮีโร่แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะจำกัดเรตติ้งไม่เกิน 87 แค่นั้นเองนะครับ ใช้1 segment เนี่ยขอดูหน่อยสิ1 segment เท่าไหร่ โอ้85 เองเพื่อนๆ easy easy คือสบายมากนะครับในการทำ SBC อันนี้นะ ใช้ค่าทำอยู่ที่ประมาณ 80,000 coin นะครับ ประมาณ 80,000 coin นะ overall rating 85 ใส่การ์ด Team of the Week 1 ตัวนะครับ จัดยังไงก็ได้ให้ได้ overall rating 85 นะ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ง่ายไหม แค่นี้เอง เดี๋ยวผมสรุปให้นะกันนะครับ ว่าผมใช้นักเตะคนไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆเผื่ออยากจะไปซื้อตามนะ ผมใช้คิมบิชนะครับคิมบิช stat 89 นะครับ อาจจะเอาเป็นตัวอื่นก็ได้นะที่เรตติ้ง 89 ที่เพื่อนๆมีในทีมก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ 87 ตัวหนึ่งผมใช้เป็นฟาบินโยนะครับ จะเอาเป็นโกก็ได้ที่เรตติ้ง 87 เหมือนกันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มี 85 ด้วย 1 ตัว เท่ากับว่าตัวที่เกิน 85 ผมมีแค่ 3 ตัวนะ 87 89 แล้วก็ 85 แล้วก็ 84 อีก 2 ตัว ส่วนที่เหลือ 83 หมดเลยนะครับ ส่งไปเลยเรียบร้อย อ่าฮะ เย้ Max 87 FUT Hero Upgrade Complete แล้วครับ เย้ Complete แล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย แล้วดูสีสวยมากก็จะเป็นการ์ดฮีโร่ใบแรกที่อยู่ในทีมผมเลยนะครับ เที่ยงคืน 24 นาที Come on ไป มา ไอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ไม่ เม็กซิโก โอ้ย แคมปอ เฮ้ย ไม่เอาหนาเพื่อน ตัว โอ้โหตัวนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โหผมกำลังพูดถึงอยู่เลยว่าเคมปอไม่น่าใช้ได้นะขอทีมเคฮิวหน่อยก็ได้ เฮ้ย เสียใจนะเนี่ย เสียการไปตั้งเยอะ เดี๋ยวขอทิ้งภาพนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอทำใจแป๊บหนึ่งนะ วู้ฮู้เม็กซิโกมาผมนึกไม่ออกเลยนะครับผมนึกไม่ออกจริงๆ ผมจะไปยังไงต่อดีอะอย่างนี้ไปเลยไหมง่ายง่ายสุดนะ แล้วมันก็จบเลยนะครับเพราะไอหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็สนุกอะการ์ดมันสีสวยมากเลยนะ แบบที่มันวอลออกมาพลุเพออะไรนี่มันได้เลยนะแต่ตัวมันไม่ใช่แค่นั้นเองนะครับสำหรับแคมปอสนะ โอ้ย5 ฟุต 7เองอะ skill move weak foot ดีเนี่ยนี่เอาไปเล่นกองหน้าเล่นปีกได้เลยนะเนี่ยดูดิ skill move ดี weak foot ดีเล่นกองหน้าผมว่าน่าจะได้นะผิวๆเลี้ยงบอลติดเท้ามี trait เลี้ยงบอลติดเท้าปะล่ะถ้ามีผมว่าได้ไม่มีหูดู trait ดี trait โคตรเยอะมี solid มี leadership นะครับเป็นผู้นำที่ดีมี flair มีออกมาตัดบอลเร็ว ออกมาตัดลูก cross ดีแล้วก็เซฟบอลด้วยเท้าได้ดีอีกนะโอ้ยนี่เป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวจัดเลยดิถ้าอย่างเงี้ย ดู stat ก็ดูดีนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนส่วนสูงหน่อยนะเป็นสัก6 ฟุต 7นะผมว่าแม่งโคตรโหดอะ เพราะว่า stat ดีมากค่า speed ก็ดีแบบ80 กว่าๆเลยนะครับถ้าเทียบกับผู้รักษาประตูคนที่สูงสูงเนี่ย speed แค่50 60 เองนะตัวนี้นี่ล่อมา80 กว่าเลยอะคือน่าจะเป็นแบบ sweeper keeper ของแท้เลยนะครับ ปีกที่เล่นโกได้นิดหน่อยแพ็คที่ 2 ของคลิปนี้นะครับของน้องโพธิวัฒน์นะครับขอให้ได้ตัวดีๆเลยนะยายาตูเร่มากิซิโอบากิซงไปแล้ว yes yes มา อังกฤษปีกขวาโจโค yes sir อุ้ยแจ่มเลยครับแบบนี้ สุดยอดเฮ้ยทำไมดีมันช่างแตกต่างกับของผมจังเลย แจ่มเลยนะครับตัวนี้ประมาณ 200,000 กว่าเลยนะครับสำหรับโจโค สุดยอดเลยเล่นได้หลายตำแหน่งมากครับ stat ดีสุดๆเลยนะครับสำหรับโจโคนะ สุดยอดเลยครับขอบคุณมากนะเดี๋ยวผมลองไปดู ID ที่ 2 ของผมแล้วกันนะครับว่าผมพอมีการที่จะเปิดมาอีกรอบนึงไหมนะเดี๋ยวผมจะลองระเบิดทีมดูแล้วกัน ID ทีม RTG ของผมนั่นเองแหละครับที่ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ID RTG นั้นตอนนี้มันเป็นเรื่องเก่าไปแล้วนะครับไม่ได้เล่นเลย โอเคผมทำเพื่อทุกคนนะครับก็เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมมาระเบิดทีมใน ID ของผมเลยแล้วกันนะครับวิธีเช็คง่ายๆนะว่าผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ นี่เหลือกอเลสกากับเดวิดอยู่2ตัวนะให้ผมไปต่อได้ส่งไปเลย yes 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 มาถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ let's go Ivory Coast ไม่ใช่ มอสโตไวเฮ้ยตัวนี้มันคือตัวเกินหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าน่าจะเก่งอยู่มั้งเดี๋ยวนะโอ้ยราคา 50,000 เองอย่างนี้เรียกว่าพังนะครับ <laughs> ก็ว่านึกก็จะอยู่แถวแถวข้างบนแต่ว่าไม่ใช่นะครับแต่คิดว่าน่าจะพอได้แหละมั้ง <laughs> เฮ้ย โอ้โห 50,000นะครับสำหรับตัวนี้นะ skill move 4ดาว weak foot 5ดาวเป็นลาลิก้าสเปนนะครับเล่นได้2ตำแหน่งนะกลางรุกกับปีกซ้าย high medium ขาขวานี่ครับตัวที่ผมได้ตัวที่2นะครับตัวแรกแคมปอสตัวที่2มอสเตอร์ไวท์สุดยอดไปเลยว่ะ EA ขอบคุณมากเลย ขอบคุณจริงๆแต่ว่า stat ดีนะผมคิดว่าน่าจะพอใช้งานได้นะครับเป็นกองกลางในทีมนะ ก็ดีดีกว่าตัวที่ผมมีแหละโอเคครับเพื่อนๆหลังจากปวดหัวกับแพ็ค FUT Hero นะออกไม่ค่อยดีเลยก็เดี๋ยวมาเปิดแพ็คฟรีจาก Prime Gaming Pack กันครับส่วนวิธีการทำเดี๋ยวผมจะบอกไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆ Let's go ฮาเลน ฮาเลนไป ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อภาวนากับ playerpick เหรอ โอเคครับ ยานซอมเมอร์นะ ตัวแรกที่ได้ในแพ็คนี้นะครับ แล้วข้างในล่ะ อู้อ๋อ เป็น playerpick อันนี้นะครับแลโก1ใน 4 81โบที่เหลือก็ไม่มีอะไรอ่ะ อันแรกครับ โอ้โห หนักอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ อีกอันหนึ่ง โอ้ยโอ้ย yes sir come on สุดยอดคลายวอลเกอร์นะครับ แบ็คขวาที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกไม่อยู่ในทีมของผมแล้ว เฮ้ย โอเคดีแบบนี้ yes คลายวอลเกอร์น่าจะอยู่กับผมไปอีกยาวๆเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะสบายๆเลย Prime Gaming นะ ของน้องเบิร์นโคโคนัทนะครับ ขอให้ได้ตัวดีๆ ตัวแจ่มๆเลยนะ โชคดีครับ let's go กระทองนะครับ อังกฤษ กลางรุก เมสันเมาส์นะครับอุ้ย ไม่มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ไอ playerpick ต่างหาก playerpick อะ playerpick ที่ผมได้วอลเกอร์ playerpick นี่แหละ รอดูข้างในนะครับ เฮ้ยเรนาโตซานเชสเฮ้ย อันนี้ก็แจ่มแล้วเนี่ยตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวแจ่มเลย เรนาโตซานเชสนะ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ดีแล้วด้วยนะ playerpick เอ้ย อันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะเลือกมาเลยครับสักตัวหนึ่งมาแล้ว อุ้ยไม่แจ่มเลยเฮ้ยมีแพ็ค Prime Gaming นะครับ ใบที่ 3 นะครับ ของน้อง Smoking Crush นะ ขอให้ได้ตัวดีๆเลยนะ ขอให้ได้ตัวแจ่มๆเลยนะ อยากดูแบบฮาแลนด์อะไรแบบเนี้ย หรือการ์ดลูเบเกอร์อะไรดีๆก็ได้นะ ขอให้มานะ ขอให้มาดีๆเลย เซอร์เบียกองกลาง มิลินโควิดซาวิกนะครับ แต่ก็ยัง walk นะ เรตติ้งเยอะ 86 เราลุ้นกันตรง playerpick นี่แหละ ถ้าพร้อมแล้วก็จัดเลยครับ เฮ้ย รูเบนดีอาร์สเฮ้ยโอเคนะครับเรตติ้งเยอะแจ่มเลยนะฮะรูเบนดีอาร์ส88 เลยนะ อีกตัวหนึ่ง88 แบบ 88 ตัวอื่นดิ ฮาแลนด์อะ88 เหมือนกันแหละแมนซีทีมถูกเรตติ้งถูกแต่ผิดตัว อ่ะ อีกทีหนึ่ง เฮ้ย เป็นจอห์นสโตนนะครับ โอเคครับ Prime Gaming Pack ใน ID RTG ของผมนะ ไม่ได้เข้ามาเล่นตั้ง 2 อาทิตย์อ่ะ ให้อะไรผมมาทีนะ ไม่ได้เข้ามาเล่นเลย เล่นแต่ ID หลักนะครับ ก็ให้อะไรแจ่มๆมาดิ จะได้กลับมาเล่น ใช่ไหมล่ะ มาเฮ้ยหอยเบียร์ กำจัด แล้วข้างในล่ะ รัดฟอร์ดนี่ครับ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย มาดู playerpick กันครับที่เรารอนะอันเนี้ยมีโอกาสออกดี มา เอ้ยไม่แจ่มเลยนะครับว่า โอ้ย โอ้ยอิลิมิโนปาติเนสเองนะครับดูดิเกลือจัดนะครับอันนี้ของผมเฮ้ยทำ2 ID แล้วผมยังไม่พอใจนะครับเพื่อนๆทำ ID ที่ 3 อีก ID แรกได้ Walker ID ที่ 2 เกลือนะครับแล้วก็ลองดู ID นี้เลยแล้วกันนะครับ ID นี้เป็น ID ใหม่ที่ผมทำไว้ทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับไม่ได้เล่นเลยมีเงินอยู่แค่ 1,300 เองอะดูซิว่า EA จะให้ประทานพรอะไรตัวดีๆมาหรือเปล่านะครับอ่ะมา โปรตุเกส เอ้ยลูเบนเนเวสนะครับไม่แจ่มเลยนะครับ playerpick มา โตโมริ ดี ดีแบบนี้ดีนะครับโตโมริแจ่มเลยราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้อยู่ที่ 4-5 หมื่นอยู่เลยนะครับดีเลยนะครับอีกตัวหนึ่งละ โอเค โตโมริตัวหนึ่งก็ได้อยู่นะครับสำหรับ ID นี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆแพ็ค FUT Hero Upgrade ได้ตัวอะไรกันบ้างขอให้เปิดได้ตัวดีๆกันเลยนะแพ็คฮีโร่เนี่ยก็มีโอกาสออกดีและไม่ดี <laughs> อย่างน้องที่มาเปิดกับผมเนี่ยอีกแพ็คหนึ่งก็ได้โจโคก็คือเป็นตัวที่แจ่มเลยนะแต่ผมเองนั้นเปิดได้ตัวโคตรเกลือก็ไม่เป็นไรนะครับก็สนุกดีการ์ดมันสีสวยทำมายังไงก็คุ้มนะครับเผื่อได้เยยาตูเล่ได้มาคิซิโอมานี่ใช้กันยาวๆเลยนะแล้วก็แพ็ค Amazon Prime Gaming อ่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะมันไม่เสียเงินนะครับวิธีการเข้าไปก็คือเข้าไปที่เว็บ gaming.amazon.com นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับพอเข้าไปปุ๊บเราก็เอาอีเมลของเราสมัครเข้าไปนะแล้วมันก็ต้องใช้บัตรเดบิตของเพื่อนๆนะผูกเข้าไปด้วยนะครับแต่มันยังไม่ตัดเงินนะมันจะเป็นเหมือนการสมัครสมาชิกรายเดือนเหมือนยูพวก YouTube Premium อะไรประมาณนี้ครับพอเราทำเสร็จปุ๊บที่หน้าเว็บเขาก็จะมีปุ่มให้เรากดรับของรางวัลก็คือเป็นซอง Prime Gaming อันนี้นะพอรับเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราไปเชื่อมกับ ID Origin หรือ ID EA Account ของเราใช่ไหมพอรับแพ็กกันเสร็จแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปยกเลิกการสมัครรายเดือนอันนี้ด้วยนะไม่งั้นมันจะตัดเงินของเพื่อนๆในเดือนหน้า150 บาทด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการกดเข้าไปยกเลิกอีกอันนึงไว้ในใต้คลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะเป็นแพ็คฟรีผมเปิดได้ Walker เลยอ่ะอีก ID นึงก็เปิดได้โตโมริคือแพ็คฟรีเราได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าแจ่มมากๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมมาด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ